สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็ จะเป็นวันที่ พาเพื่อนๆ แล้วก็ บรรดาญาติมิตรญาติโยมทั้งหลาย <laughs> ก็จะพาไป ในการท่องเที่ยว ที่แวนคูเวอร์แต่วันนี้ก็คือจะเป็นวันแรกที่ให้ดูข้างนอกนะ แดดออกโคตรดีใจ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะ ไปลองหัดขึ้นพวก Caltrain เอ้ยไม่ใช่ Caltrain SkyTrain แล้วก็พวกtransportation ต่างๆของตัว Vancouver ก็น่าจะลองขึ้นไปสุด เริ่มจากตัว downtown ที่ Vancouver แล้วก็จะไปสุดที่ Richmond หรือไม่ก็ ตัวเบอร์นาบียังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเส้นไหนแต่คือจะลองซื้อแบบว่าเป็น one day pass ก็คือ 10 เหรียญ หรือว่า 10Canadian US something สักอย่างอย่างนี้แหละก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงเพราะว่าแดดออกวันนี้คือตกใจมากก็เลยคิดว่ากลัวไปข้างนอกดีกว่าวันนี้ก็จะเป็น outfit ของวันนี้ก็คือแต่งตัวให้เรียบๆตัวเดิมเลยเพราะว่าที่นี่เขาไม่ค่อยได้ใส่อะไรกันแบบว่า เหมือน ที่ซานฟรานซิสโกเท่าไหร่ไงก็รู้สึก ใส่แม่งเถอะเพราะว่า ท่องเที่ยวเนอะก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงเจอกันพูดแบบว่าลิ้นรัวปัญญาอ่อนมากไป ฮัลโหลเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้ามาในสถานีตรงVancouver Center Transit แล้ว เหมือนที่ ซานฟรานซิสโกเลยก็เป็น Clipper Card อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Compass ก็จ่ายไปประมาณว่า20 บาทก็คือ 20 เหรียญแล้วแหละถ้าเกิดคลิปต่อไปพูดเป็นบาทก็ทำใจหน่อยนะเพราะว่าชินกับการพูดบาทแทนตัว rate ของประเทศ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปที่ริชมอนด์ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะฝั่งนี้จะไปตัว Waterfront ซึ่งจะเป็นสถานีสุดท้ายให้ดูนะ อันนี้จะเป็นทางฝั่ง Waterfront ซึ่งจะเป็นสถานีสุดท้ายแต่เดี๋ยวจะไปทางริชมอนด์ก็น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ก็รออีกประมาณ 9 นาทีถึงแน่ ลืมดูไว้กับสถานีที่คือแบบว่ามัน สั้นมากเลย ก็เดี๋ยวจะเมาท์มอยไปเรื่อยๆแต่ก็คงไม่เรื่อยหรอกเพราะว่าก็ต้อง ดูแลความปลอดภัยกับตัวเองด้วยเดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปแถวๆนี้ดูก่อนแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่Vancouver City Center ใช่ป่ะก็เดี๋ยวจะไปสายสีฟ้าตรงดิ่งมาที่ตัว Richmond จุดประสงค์หลักเดี๋ยวจะไปดูร้านอาหารแบบว่าเป็น grocery สำหรับคน Asian ด้วยเพราะว่ากลับมาทำกับข้าวกินเอง ตอนนี้ก็มาถึงสถานีปลายทางตรง Richmond เรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆของ transportation ที่นี่คือแบบ เฮียคือ train ทุกคันเมื่อกี้ลองเปลี่ยนสองสถานีคือแบบว่าสะอาดมาก คือแบบ เอาง่ายๆคือไม่มี homeless เลย และพื้นคือสะอาด และทุกคนคือแบบว่า ไม่มีแบบว่าแหกปากเอะอะโวยวายเหมือนตอนที่อยู่ซานฟรานซิสโกไม่ใช่แบบว่า downgrade ซานฟรานซิสโกนะก็ยัง love ซานฟรานซิสโกเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่าระบบการจัดการ transportation ที่นี่คือแบบว่า so clean so clean แล้วก็คือ ทุกอย่างดูใหม่ใหม่มาก เออ แต่ก็คือก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายรูปแล้ว ให้ดูบรรยากาศของข้างหน้าของ transportation นะ เอ้ย ของสถานี Richmond ดูนะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศของสถานีแล้วก็จะเป็นพวก ก็ยังไม่รู้ว่า ตรงที่ต่างๆมันเป็นไง ก็จะเดินทัวร์ไปเรื่อยๆแล้วกัน เออ อันนี้ก็คือจะเป็นสกอต อะไรวะ Scotiabank ก็คือเพิ่งไปเปิดบัญชีเมื่อวานแล้วที่แบบว่าผู้ชายหล่อมาก เออ เดี๋ยว ขอเดินก่อน อยากจะบอกว่าบรรยากาศคือไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ ประเทศแคนาดาเลย เพราะ หัวดำกันหมดเลย แทบจะไม่มีคนแบบว่าผิวขาวเท่าไหร่เลยอ่ะ ย่านริชมอนด์คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกจีนแล้วก็ เวียดนามคนไทยคือแบบพยายาม search หาร้านอาหารไทย มันเหมือนกับว่า เป็นเมืองใหม่อะไรสักอย่างตรงนี้แหละ เพราะว่า คือจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไร ตรงริชมอนด์นะ อันนี้คือริชมอนด์คือยังไม่ได้อยากจัดเนอะก็คือ จากความรู้สึกส่วนตัวความเห็นส่วนตัวคือแบบว่า เออ มันคล้ายๆเป็นเมืองใหม่ ถ้าเกิดเปรียบเทียบที่เมืองไทยก็คล้ายๆกับ เมืองทองธานีประมาณนั้น ก็เดี๋ยวจะพยายามเดินรอบๆอยู่แถวริชมอนด์แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามไป แถวเบอร์ดันบีดู แต่ตอนนี้คือหิวข้าวมากสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำก็เพราะว่า อยากจะถามคนไทยถ้าเกิดอยู่ในร้านอาหาร คืออยากจะรู้ว่าถ้าเกิดจะช้อปปิ้งแบบว่าพวก grocery ที่เป็น Asian น่ะต้องที่ไหนที่จะมีวัสดุที่ส่งมาจากไทยบ้าง ก็เดี๋ยวเดินกลับไปทางเดิมก่อน ก็คือก็ไม่มีร้านอาหารไทยที่อยู่ในละแวกที่เดินเดินอยู่นี่เลยก็คือรู้สึก เออว่ะ มันไม่ใช่เมืองของคนขาวจริง ๆ ส่วนใหญ่มันเป็นแต่คนเอเชียก็เลยทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยตอนนี้คือกำลังจะเดินพยายามเดินหาร้านอาหาร ข้าวกินก่อนเพราะรู้สึก หิวมาก กินแซนด์วิชไปชิ้นเดียวเมื่อตอนเช้าตั้งใจว่าจะไป นั่ง ชิลๆแต่มันมี นกเหมือนที่ตรง Pier 39เลยคือแม่งจะมา กินแซนด์วิชของกูฝันไปเถอะ เดี๋ยวเดิน search ใน Yelp ก่อนหาข้อมูลก่อน เจอแล้วว่าจะหาของกินที่ไหนก็คือเป็น London Drugs เหมือนเดิมก็คือจะเป็นพลาซ่า เห็นปะ ให้ดูบรรยากาศของบ้านเมืองเขาคือแบบว่า โคตร so clean มากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาทางเข้าก่อน ว่าจะกินอะไรได้ ฮัลโหลเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงเส้นตัวเขาเรียกว่า Daviestreet ซึ่งก็จะเหมือนตัวคาสโตรที่ซานฟรานซิสโกบรรยากาศก็คือเงียบเหงาเศร้าสร้อยมาก พยายามจะเดินหา ร้านที่ เป็นร้านเกย์อันดับหนึ่ง ในแวนคูเวอร์ชื่อว่า ร้านอะไรไม่รู้ เดี๋ยวกำลังเดินดูอยู่ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างอ๋อร้าน The Member นี่นะ ร้านนี้ก็คือ เขาน่าจะเปิดประมาณทุ่มหนึ่ง The Member ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปเรื่อยๆเพื่อก็จะดูร้านบรรยากาศของเส้นdaviestreet ก็คือคาสโตรนี่แหละจ้ะ ให้ดูบรรยากาศอีกทีนะ ฮัลโหลเจอ มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือทางเส้น ประมาณนี้เลย ตรงนั้นน่าจะมีเป็นร้านอาหารไทยอยู่เหมือนกัน แล้วก็ทางฝั่งนู้น ก็ถือว่า เส้นยาวกว่าที่ คาสโตรนะแล้วร้านก็คือ เยอะมากๆเยอะจริงๆ เข้าใจแล้วล่ะว่าที่เขาบอกว่าแวนคูเวอร์คือเป็น area ของ gay friendly มากๆก็คือ ร้านโคตรเยอะเลย และที่สำคัญคือ คนหน้าตาดีเยอะมาก คืออยากจะดูร้านที่ชื่อร้านฟังก์ชันอ่ะเขาบอกว่าร้านฟังก์ชันมันโอเคแต่ยังหาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ตรงไหนให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งนะ จริงๆมันมีทั้งสองฝั่งเลย ดูคึกคักมากเป็นร้านเปิดหมดเลย จะพยายามหาร้านที่อยู่ตรงนู้น หาไม่เจอว่ะแม่งไม่มีป้ายบอกเลยไม่รู้ว่าร้านมันอยู่ตรงไหน ก็ แล้วเริ่มมืดแล้วด้วยรู้สึกว่าต้องกลับบ้านแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวรอดู วันต่อไปแล้วกันแค่นี้กันนะไป ฮัลโหลเพื่อนๆวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น วันสุดท้ายของอาทิตย์นี้ก็เป็น weekly box ละกันก็เพราะว่ารู้สึกว่าคลิป จะหลายนาทีอยู่เดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อก็เดี๋ยวคลิปหน้า ก็ค่อยไป ตะลุยที่แถวเบอร์นาบีใหม่วันนี้ก็จะประมาณนี้ขอลาไปกับท้องฟ้าสีสดใสให้ดูนะ อันนี้คือ เดี๋ยวจะให้อีกอันหนึ่งเพราะว่าตอนที่ก่อนพระอาทิตย์จะตกจริงๆอะคือแบบว่าท้องฟ้าสีแบบว่าพิงค์มากโคตรสวยเลย เดี๋ยวก็จะแนบให้เพื่อนดูอีกอันหนึ่งละกันวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง OatReal ThisIsMe ด้วยนะจ๊ะบาย